ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะโบราณแท้ๆ ขายมานานแล้วจ้ะโอ้นานแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยถ้ายายอ่ะขายมาหกเจ็ดสิบปีแล้วขายสมัยก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวไก่บรรพบุรุษเตี๋ยวเรือของแท้ไม่ปลอมเรือแท้เรือปลอมอยู่บนบกเตาฟืนด้วยโบราณพวกเทพก็เหมาไว้วันที่สิบสามเขากินเขาติดใจเขาก็เหมา ก็หมดแล้วบางทีบ่ายโมงก็หมดไม่แน่จ้ะร้านก๋วยเตี๋ยวบางซาจ้าอร่อยเด็ดมีลำเดียวในแม่น้ำน้อยลำเดียวในเสนาไม่มีใครแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ต้องลงน้ำจ้าเดี๋ยวก็หมดแล้วเหลือแค่เนี้ยไม่มีใครแล้ว นี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำต้มจืดโบราณใส่กุ้งแห้งเนี่ยโบราณแท้ๆขายมานานแล้วจ้ะ เมื่อก่อนขายข้างบนก็ตั้งแต่ปหนึ่ง จ้ะ โอ้นานแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
เออ ดีนะ
ถ้ายายอ่ะขายมาหกเจ็ดสิบปีแล้ว ถ้ารุ่นยายอะนะ เมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้างบน
อ้าวแล้วทำไมมันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ได้
อ้าวขายสมัยก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวไก่บรรพบุรุษ เตี๋ยวเรือของแท้ไม่ปลอมเรือแท้เรือปลอมอยู่บนบก เนี่ยแหละเรือแท้ เตาฟืนด้วยโบราณ ก็มาจากกรุงเทพก็มีเนี่ยพวกกรุงเทพก็เหมาไว้วันที่สิบสาม จ้าเขากินเขาติดใจเขาก็เหมา เนี่ยช่วงห้าโมงเที่ยงอะจ้ะ ยี่สิบจ้ายี่สิบใส่ถุงก็ยี่สิบใส่ถ้วยก็ยี่สิบ จ้าแบ่งกันกิน ขึ้นทุกอย่างของทั่วโลละร้อยไก่ขึ้นทุกอย่างแล้วขายยี่สิบอย่างเงี้ย นี่จ้ะยี่สิบบาท ยี่สิบจ้ะ อันนี้เส้นหมี่แห้งจ้ะ ไม่ชอบเรียนชอบขายของ
ใส่ทองใส่ทองแล้ว
จ้ะ เรียนไม่รวย นี่จ้ะต้มยำยี่สิบบาท บรรยากาศดีกินอิ่มนอนเลย ลำเดียวลำเดียวในเสนา มีลำเดียวแล้วไม่มีใครแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ต้องลงน้ำร้อยฝ่าเนี่ยลำเนี้ย
ก็คือของโบราณโบราณของบรรพบุรุษ
จ้า ใช่ใช่ จ้าเดี๋ยวก็หมดแล้วก็เหลือแค่เนี้ย เสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะหน่อยถ้าธรรมดาก็เรื่อยๆแต่ก็หมด ขายตั้งแต่สิบโมงเช้าบางทีบ่ายสองก็หมดแล้วบางทีบ่ายโมงก็หมดไม่แน่จ้ะวัดกระโดงทองจ้ะวัดกระโดงทองอำเภอเสนาจ้ามาไม่ยากเข้าข้ามสะพานตลาดมาก็ตรงมาเลย หนึ่งสองสามอยู่ศูนย์สามวิ่งตรงเข้ามาเลย แม่น้ำน้อยจ้ะ หยุดวางคานวันเดียวจ้ะ หยุดทุกวางคาน มีลำเดียวในแม่น้ำน้อยที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีใครแล้วจ้าลองมาชิมกันนะจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวบางซาจ้าอร่อยเด็ด